แต่การระบาดของโควิดในระลอกใหม่คุณผู้ชมคะสิ่งที่น่าสนใจก่อนหน้านี้ที่เราตามข่าวกันมาโดยตลอดว่าคลัสเตอร์ที่เราให้ความสนใจก็จะมีตลาด
อือฮึ
โรงงานและอาจารย์บอกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันสอดคล้องสืบเนื่องกับเรื่องของเศรษฐกิจถ้าเกิดภาคการผลิตมีปัญหาอันนี้มันจะส่งผลต่อเรื่องของการส่งออกด้วย
อือฮึ
เราก็เลยอยากโฟกัสไปดูหน่อยค่ะว่าภาคอุตสาหกรรมภาคโรงงานเนี่ย
อืม
จำนวนของผู้ติดเชื้อมีมากน้อยขนาดไหน
มันกระจายไปแถวโรงงานมันตอนนี้มัน identify มันสามารถจะระบุได้แล้วใช่ไหมว่า
ใช่ค่ะเขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่วันที่
เออ
1 เมษายนจนถึง 17 สิงหาคมนะคะก็คุณเดชาจตุธนานันท์ค่ะเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะ
ได้ความว่า ให้ข้อมูลว่าไง
ท่านบอกว่าพบการระบาดของโรงงานทั้งสิ้นเนี่ย749 แห่ง
โอเค
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อเนี่ยจำนวน 53,000 กว่าคน
โอเค
อันนี้ครอบคลุม 62 จังหวัดเลยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
5 อันดับจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อสะสมมากที่สุด 1. เพชรบุรี อันนี้ 4,597 คน
โอเค
ตามมาด้วยฉะเชิงเทราค่ะ
โอเค
3,648 คน
อืม
ตามมาด้วยสระบุรี 3,647 คน
อืม
สมุทรสาคร 3,571 คน และสุดท้ายเพชรบูรณ์ 3,487 คน
อืม อืมอันนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องดูว่ามันเป็นโรงงานประเภทไหนล่ะ
ใช่ค่ะ มากสุด 5 อันดับแรกเนี่ยคืออุตสาหกรรมอาหารค่ะ
อันนี้เขาใช้คนเยอะ
136 โรงงาน
โอเค
ตามมาด้วยอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้
อันนี้ก็ใช้คนเยอะเพราะเขาต้องประกอบอะไรต่ออะไร
103 โรงงาน ค่ะ
อ่าฮะ
ตามมาด้วยอุตสาหกรรมโลหะ 65 โรงงาน
เข้าใจ
อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม 64 โรงงานและอุตสาหกรรมพลาสติก
อ่าฮะ
57 โรงงาน อันนี้คือข้อมูลที่เขารวบรวมมา แต่ยังไม่นับรวมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมถึงในแต่ละวันแต่ละวันโดยเฉลี่ยแล้วเขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยอาจารย์มันจะมีคนติดเชื้อเพิ่มเติมอีกประมาณสัก 800 คนด้วยซ้ำไป
ในภาคอุตสาหกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในโรงงานเนี่ยแหละค่ะ
ก็นี่ก็ถ้าอย่างนี้ก็ต้องไปในลักษณะของการดูแล ที่เขาเรียกว่า bubble and seal ก็คือหมายความว่าแต่ละโรงงานเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีการตรวจเชื้อนะ บางที่นี่เขาตรวจทุกอาทิตย์นะตอนนี้ถ้าตรวจเชื้อแล้วพบอาจจะต้องสร้างที่พัก
ค่ะ
ให้อยู่ภายในโรงงานเพื่อไม่ให้ ออกไปที่อื่น
ค่ะ
นะเหมือนกับว่าเป็นควอรันทีนภายในโรงงานเป็นกักตัวเป็นสถานที่กักตัวเอกเทศภายในโรงงาน แล้วถ้าเกิดเป็นคนทำงานที่อยู่นอกโรงงานเนี่ยอาจจะต้องทำลักษณะที่ว่า จากโรงงานไปแคมป์คนงานหรือบ้านพักคนงานเนี่ยต้องไม่แวะระหว่างทางเลย
ค่ะ
แล้วก่อนเข้าโรงงานก็จะต้องมีการตรวจเป็นระยะอะไรต่ออะไรพวกนี้
ถ้าโรงงานจะทำในลักษณะของ Bubble and Seal แต่ถ้าเป็นสถานที่ทำงานแล้วมีจำนวนพนักงานเนี่ยประมาณ 50-100 คนเราจะได้ยินคำใหม่อย่างที่เมื่อวานที่เราเล่าให้ฟัง
Company
Company Isolation แต่รายละเอียดเนี่ยเรายังไม่ทราบ
ก็เหมือนกัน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 ก็คือว่าจะต้องทำการตรวจ
ค่ะ
ทำตรวจตรวจแบบรวดเร็วอะ
ค่ะ ATK
ATK